สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการปลูกผักแบบปลูกปุ๊บ ได้กินปั๊บ ใช่ครับ ใน 30 วันทำยังไงมาดูกันเลย เคยเป็นกันไหมครับแบบว่า อยากจะลองปลูกผักดูบ้างนะ แต่พอคิดว่าต้องรอเป็นเดือนๆเนี่ย โอ้ยท้อใจไปก่อนเลยใช่ไหมครับ แต่ข่าวดีก็คือมันมีผักที่ใช้เวลาแค่ 30 วันเท่านั้นเองครับ ก็เก็บมากินได้แล้ว แล้ววันนี้แหละเราจะมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วต้องทำยังไง เอาละครับ ก่อนจะไปดูว่ามีผักอะไรบ้าง เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าทำไมการเริ่มปลูกผักที่มันโตเร็วๆเนี่ย ถึงเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลย คือมันไม่ใช่แค่สำหรับคนใจร้อนนะ แต่ข้อดีมันเยอะมากเลยครับ อย่างแรกเลยคือ ประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้เยอะ ได้กินผักสดๆ ปลอดภัยจากสวนหลังบ้านเราเอง และที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันคือยาชูกำลังใจชั้นดีเลยสำหรับมือใหม่ เพราะอะไร เพราะมันเห็นผลเร็วจี๋เลยไงครับ โอเคครับ งั้นมาดูกันเลยดีกว่ากับ 5 สุดยอดผักโตไวที่คัดมาให้แล้ว บอกเลยว่ามือใหม่แค่ไหนก็ปลูกตามได้สบายๆแน่นอน มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลย ต้นอ่อนทานตะวันครับ แค่ 7-10 วันเท่านั้นเองนะ โหเร็วอะไรขนาดนั้น จุดเด่นของเขาเลยนะ คือโตเร็วแบบสุดๆ ไม่ถึงสัปดาห์ก็ได้กินแล้วครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ โปรตีนก็สูง รสชาติก็กรอบๆอร่อย แถมใช้พื้นที่นิดเดียวจริง ๆ วิธีปลูกเหรอครับ ง่ายมาก แค่เอาเมล็ดไปแช่น้ำไว้สัก 6-8 ชั่วโมง จากนั้นก็เอามาโรยบนดิน หรือแม้แต่กระดาษทิชชู่เปียกๆก็ได้นะ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็น วางไว้ตรงที่แดดไม่จัดมาก แค่นี้เลยครับ จบ คือถ้าใครอยากได้ feel แบบปลูกปุ๊บสำเร็จปั๊บ ให้มีกำลังใจปลูกอย่างอื่นต่อ ตัวนี้แหละครับ ต้องลองเลย ตัวต่อไปครับ ขยับเวลาขึ้นมาหน่อย ผักกาดหอม นี่ก็เป็นผักสลัดยอดฮิตเลยนะ ที่ใช้เวลาแค่ประมาณ 25-30 วันก็ได้เก็บแล้ว ผักกาดหอมเนี่ยดีตรงที่ปลูกในกระถางได้สบายๆเลย โตก็เร็ว แล้วก็เป็นผักสามัญประจำบ้านที่เอาไปทำอะไรกินก็ได้หมด แต่ใส่สลัดกินกับหมูกระทะได้หมดเลยครับ มีทริคสำคัญอยู่นิดนึงครับ 1 คืออย่ารดน้ำเยอะเกินไป เขาไม่ชอบแฉะแหะ 2. คือพยายามให้โดนแดดสักวันละ 4-6 ชั่วโมง รับรองเลยว่าใบจะกรอบ อร่อย ไม่ขมแน่นอน และทีเด็ดสุดๆของผักกาดหอมเลยนะ คือมันเป็นผักแบบตัดแล้วแตกครับ คือยิ่งเราเด็ดใบข้างนอกไปกินนะ มันก็จะยิ่งแตกใบใหม่ออกมากับตรงกลางเรื่อยๆ เหมือนมีบุฟเฟ่ผักสลัดส่วนตัวเลยล่ะครับ ผักตัวที่ 3 นะครับ เคล หรือที่บางคนเรียกว่าคะน้าใบหยิกนั่นเองสำหรับสูตรเร่งด่วนนี้ เราจะเก็บกันตอนที่ใบยังอ่อนๆอยู่ครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 25-30 วันครับ และทำไมต้องเคลล่ะ ก็เพราะว่า 1. มันทนร้อนบ้านเราได้ค่อนข้างดี 2. ปลูกง่ายมากจริง ๆ และ 3. เขามีหลายสายพันธุ์ให้เลือกเลยครับ ชอบแบบไหนก็จัดเลย มีเทคนิคนิดนึงที่จะทำให้ต้นมันอวบๆสวยๆนะครับ ก็คือตอนโรยเมล็ดน่ะอย่าโรยติดกันจนแน่นเกินไป ให้เว้นที่ให้เขาโตหน่อย แล้วก็ถ้าอยากให้งามๆก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนิดนึงก็ได้ครับ ผมกล้าพูดเลยนะ ว่าถ้าได้ลองปลูกเคลกินเองสักครั้งเดียว อาจจะไม่อยากกลับไปซื้อที่ตลาดอีกเลยก็ได้ครับ เพราะความสดความกรอบมันคนละเรื่องกันจริง ๆ กลุ่มที่ 4 อันนี้มาเป็นแก๊งเลยครับ นั่นก็คือพวกสมุนไพรต่างๆ พวกนี้ใช้เวลาแค่ประมาณ 20-25 วันก็เริ่มเด็ดใบไปทำอาหารได้แล้วครับ ข้อดีของพวกนี้คือ งอกก็ไว โตก็เร็ว เรียกว่าเป็นผักกันตายสำหรับมือใหม่เลย แต่มีข้อแม้สำคัญข้อหนึ่งเลยนะ คือห้ามปล่อยให้ดินแห้งเด็ดขาดครับ ไม่งั้นใบจะแข็งกระด้าง แล้วก็ไม่หอมเลย ลองคิดดูสิครับ จากเมล็ดเล็ก ๆ แค่ไม่กี่สัปดาห์ผ่านไป กลายเป็นเครื่องปรุงหอมๆที่เราเด็ดสดๆจากกระถางมาใส่ในจานอาหารให้คนทั้งบ้านได้กิน มันดีมากๆเลยนะ และแล้วก็มาถึงตัวสุดท้าย ตัวจบในตำนานครับ ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ต้องมาจบที่นี่ ผักบุ้งจีนนั่นเอง ใช้เวลาแค่ 20-30 วันเท่านั้นครับ ผักบุ้งจีนนี่คือสมคำร่ำลือครับ ปลูกง่ายแบบง่ายจริง ๆ โยนโยนไปในดินแบบไหนก็ขึ้น ตัดไปกินแล้วเดี๋ยวก็แตกยอดใหม่ออกมาอีกเร็วมาก เคล็ดลับง่ายๆเลยคือเขาชอบน้ำนะ รดน้ำบ่อยๆ ได้ แต่อย่าให้ดินมันแฉะจนน้ำขังก็พอ แล้วถ้าบ้านใครมีแดดจัดๆนะครับ โอ้โห ยิ่งโตเร็วเข้าไปใหญ่เลย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังลังเลอยู่ว่า จะเริ่มจากอะไรดีนะ จะรอดไหม ผมบอกเลย เริ่มจากผักบุ้งจีนนี่แหละครับ รับประกันว่าไม่มีคำว่าผิดหวัง เอาละครับ พอรู้จักครบทั้ง 5 ตัวเต็งแล้ว ก็ถึงเวลาเตรียมดินเตรียมกระถาง แล้วมาเริ่มกระถางแรกของเรากันเลยดีกว่า เห็นไหมครับว่าจริง ๆ แล้วการปลูกผักมันไม่ต้องรอนานเป็นชาติเสมอไปเลย แค่เราเริ่มต้นให้ถูกเลือกชนิดผักให้ถูกแค่นั้นเอง ในเวลาแค่ประมาณเดือนเดียว เราก็จะมีผักสดๆ ปลอดภัยที่ปลูกด้วยมือของเราเองไว้กินที่บ้านแล้วนะครับ ลองดูนะครับ เริ่มจากกระถางเล็กๆ แค่กระถางเดียวก่อนในวันนี้ ไม่แน่ว่าอีกเดือนหนึ่งข้างหน้ามันอาจจะกลายเป็นงานอดิเรกใหม่ที่สนุกจนหยุดปลูกไม่ได้เลยก็ได้ แล้วสำหรับคนที่ฟังอยู่ล่ะครับ มีผักตัวไหนใน 5 ตัวนี้ที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เออ ตัวนี้น่าลองมากที่สุดครับ